อีหยังอ่ะ บ่ได้ใจ เขาไม่ให้ดูดมือ เอิ้น บ่พอใจ จะได้จะห้องอ้ายอ้ายไป หืม
หลับได้แล้วลูกหลับได้แล้ว หลับได้แล้ว
เปียกเบิดมือน่ะ เอ้าปล่อยละบัดบ่ห้าม บ่ห้าม